สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดเมงสะท้อนแสงกันมาเลย อย่าเพิ่งตกใจ ก็ <laughs> หลังจากที่เปรยๆไว้ใน Facebook นะคะว่าอยากจะไปฝังเข็มหน้าใสปรับฮอร์โมนอะไรกันอย่างนี้ ก็ไปทำมาแล้วค่ะ เลยกลับมาเล่าให้ฟัง ทีแรกจะเขียนบล็อกแล้ว แต่ว่าไหนจะพิมพ์ไหนจะอะไรอีกก็คุยอย่างนี้สะดวกกว่า คือหลายๆคนสงสัยว่าแกจะไปทำไม คืออย่างนี้ค่ะ มันมีที่มาว่าพอดีฮันนี่ คือคุณแฟนเนี่ย เขามีภารกิจที่จะต้องไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง ก็เลยอยากจะจัดระเบียบร่างกายตัวเอง ก็คือการนอนกรน แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายตอนกลางคืน ก็คือฉี่บ่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยช่วยหาข้อมูลว่ามันจะมีวิธีไหนที่ทำได้บ้าง ก็ไปเจอกับการฝังเข็มศาสตร์จีนเนี่ย จริงๆก็ได้ความรู้ใหม่มาเยอะนะว่ามันสามารถรักษาได้แทบทุกโรคเลย แต่ว่าต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดเข่าปวดหลังปวดไหล่อะไรเงี้ย เราจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไอ้นอนกรนเนี่ยเพิ่งรู้ ฉี่บ่อยก็เพิ่งรู้ แล้วก็ ไมเกรน ภูมิแพ้ เบาหวาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ <laughs> เรื่องของเรื่องคือไปเจออันนึงเนี่ย เขาแบบทำหน้าใส หน้าเด้ง ลดริ้วรอย เฮ้ย น่าสนใจ ตามไป ตามไปสวย <laughs> อยากรู้ว่า ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เพราะไหนๆเขาจะไปแล้วเราก็ต้องไปส่งอยู่แล้ว ก็ ก็ทำด้วยกันเลย ทีนี้ ก็ดูในเว็บไซต์ ดูในกระทู้ อะไรหลายๆอย่าง ก็ ก็หาข้อมูลมาค่ะว่าไปที่ไหนดี จนสุดท้ายก็ไปลองที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาลัยมหิดลนะคะ อยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัย ก็หาไม่ยากเลยค่ะ ก็ไปตรงอนุสาวรีย์ชัยก็จะมีถนน ถนนที่อยู่ที่โรงพยาบาลว่า เอ่อ ราชวิถีนะคะ อยู่ตรงหัวมุมพอดี แล้วก็ขับไปตรงซอยเลียบซ้ายไปเรื่อยๆ ก็จะเจอป้ายใหญ่ๆเลยว่าโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์ของเขาให้ดูแล้วกันว่าว่ามันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายตรงนั้นนะคะ ทีนี้ไปถึง อ่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ ด้วยความที่นอนเป็นคนนอน นอนดึก นอนเช้าเลยแหละ ตีๆเลย ต้องไปตอนเช้าเพราะว่าเขาเปิดรับคิว เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ก็นอนไม่หลับตึกตักตึกตักอยู่ เพราะว่ากลัวไม่ตื่น แล้วก็ ฮันนี่จะมารับตอนหกโมง หกโมงเช้า เพราะนั้นเราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า โอเค นอนไม่พอแน่ๆ ไปถึงปุ๊บ ทำบัตรเรียบร้อย พยาบาลก็มาบรีฟว่า ทราบไหมคะว่าการฝังเข็มยังไงยังไงนู่นนี่ ป้า นอนต้องเพียงพอนะคะ อึ้ง แฮะ ไม่พอ สอง อ่า เตรียมร่างกายให้แข็งแรงก็คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าคนสูบบุหรี่ก็ไม่ต้องไม่ไม่สูบบุหรี่มา แล้วก็ เอ่อ กินข้าวมา กินข้าวมาด้วย มีอะไรอีกอะ แค่นี้ แล้วเขาก็เขาก็จะแบบว่า เอ่อ ทางโรงพยาบาลใช้เข็มใหม่ทุกครั้งนะคะ ใช้แล้วทิ้งโน่นนี่อะไรเงี้ย เขาก็บรีฟให้ ตกลงทำไหมคะ ทำ ทำค่ะ ถามอาการ ถามอาการเสร็จ อ่า ก็ทาง พี่เขาก็บอกว่า เออ นอนก็นู่นนี่นะ แล้วของเราก็ อยากจะ มา มาปรับฮอร์โมนค่ะ เพราะว่าตอนช่วงเป็นเมนเนี่ย ประจำเดือนเนี่ย ช่วงก่อนที่จะเป็นประจำเดือนผู้หญิงจะรู้ใช่ไหม ว่าจะมีช่วงแบบสิวระเบิด อยู่ดีก็มาเหอะเต็มหน้า แล้วก็ช่วงพอหลัง หลังจาก หลังจากเป็น เป็นเสร็จแล้วเนี่ย หน้าก็จะกลับมาดี ดีแล้วก็เป็นใหม่ เป็นใหม่อยู่อย่างเงี้ย ทำให้หน้ามันเป็นรอยค่ะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าหน้าไม่เป็นไรใช่ปะ แต่จริงๆมันมีนะ ถึงเปิดเหม่งไงวันเนี้ย ก็ มีแหละ มี มีรอยสิว เล็กๆเล็กๆให้กวนใจอะค่ะ คือ อยากจะแบบว่าไม่เป็นเลยได้ไหม พยาบาลก็ทำหน้าแบบ อืม เดี๋ยวถามคุณหมอก่อนนะคะ ไม่รู้คุณหมอจะให้ทำหรือเปล่า โอเค รอ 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 รอลุ้นค่ะ อย่าง ก็พอ พอเจอคุณหมอแล้ว เข้าไป หมอก็ คุณหมอเป็น อาจารย์หมอนะคะ เอ่อ ขำๆ ฮาๆ อะไรเงี้ย ก็สนุก ก็คุยสนุกดีอะค่ะ เขาบอกว่า คิดอยู่แล้วเชียวว่าไม่เป็นอะไร เพราะสภาพไม่เหมือนคนป่วยเลย เพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นคุณลุงคุณป้าถือไม้เท้าอะไรเงี้ยมารักษาโรคนะคะ เราก็เข้าไปหน้าตาหลั่นล้าสุดชีวิต ก็หมอว่าเดาไม่ผิดเลยว่าจะเป็นเรื่องสิวใช่ไหม แต่หน้าผมไม่ทำให้คุณนะ อยากลองอะ ก็ ก็ไปขอคุณหมอว่า งั้นปรับฮอร์โมนได้ไหมคะ คุณหมอว่าได้ ปรับฮอร์โมนเนี่ย คือมันจะช่วยเรื่องสิวอยู่แล้ว ถ้าเกิดฮอร์โมนไม่สมดุลในช่วงที่เป็นประจำเดือนเนี่ย ก็ ก็จะทำให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นปรับฮอร์โมนตรงนี้แล้ว ก็จะไม่เป็นสิว แต่หน้าเนี่ยไม่ทำให้นะ เราก็ ปิดปิด ทำอยากทำอยากทำอะค่ะ คืออยากเอามาฝากสาวๆด้วยว่าทำแล้วมันเจ็บไหม มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ สุดท้ายคุณหมอก็ให้ทำค่ะ แล้วก็บอกเราว่าทั้งหมด สามสิบแปด เข็มนะ ที่ปักลงไปเนี่ย สามสิบแปด เข็ม ก็คิดว่าฮอร์โมนไปครึ่งนึงแล้ว ชิวๆ สิบกว่า ยี่สิบกว่าเข็มที่หน้าคงเหลือไม่เท่าไหร่ ก็โอเค ทำ สรุปทำ แต่ก็ไม่วายจะเดินออกมาถามพยาบาลว่า เจ็บไหมคะ ก็พยาบาลคนหนึ่งก็ชี้ไปทางคุณพี่หน้าเด้งคนหนึ่ง เขาก็บอกว่า นี่ไง คนนี้ก็ทำ มาทำหน้า เขา เขาทำมานานแล้วล่ะ พอหันไปส่งสายตาปริบๆหาเขา เหมือน เหมือน เหมือนถามเขาถามว่าเจ็บไหม เขาก็เดินมาตบไหล่ อยากสวย ไม่ต้องถามเรื่องเจ็บหรอกค่ะน้อง แล้วก็ แล้วก็เดินจากไป แล้วก็ เอ่อ ไม่ทันแล้ว เดิน เดินเข้าไปในห้องตรวจ อ่า ไม่ใช่ห้องตรวจ ห้องที่จะไปฝังเข็มอะค่ะ เอ่อ จะเป็นเตียงสะอาดสะอ้านนะคะ มีม่าน ม่านปิดของแต่ละคน ก็เป็นห้องรวมแต่นอน นอนเป็นเตียงเตียงคนละเตียงเนี่ยแหละ ก็พักผ่อนสบายๆ ได้ยินเสียงพยาบาลคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง เราก็นอนไปนะคะ นอนคุณหมอก็จะเดินไล่มาทีละเตียง เขาก็ดูประวัติ จิ้มจิ้มจิ้มทีละคน ก็มาถึงเตียงเรา แบบว่ามือนี่เหงื่อออก เย็นไปหมดเลย ก็ตื่นเต้นมากกว่ากลัวนะคะ